ยามเบ็ด ไปเดี๋ยวที่จะบอกว่าพี่น้องว่าจื้อได้เนี่ย เนี่ยไป สีดาจ้ะเอาไปมันใส่ๆก่อน ตัวนี้มันยังแข็งอยู่ไป ว้าวทุกคนหมานหมานอยู่จ้า ว้าว นี่จ้า โอ้เดี๋ยวเราสิไปเฮ็ด ปลานิลต้มใส่ผักกะแยงดีกว่า แต่อยู่จ้าตัวหนึ่ง ปึ๊บ นี่จ้า เดี๋ยวเราไปเก็บผักกะแยงกัน ไปเก็บผักกะแยง จ้าพี่น้องผักกะแยงงามงาม ถอนเลยจ้ะถอนเลย หอมหอม ปะเฮาไปต้มปลานิลใส่ผักกะแยงกันจ้ะ ไปเลย อ้าย นี่เขาได้ปลามากับผักกะแยงเฮ็ดให้กินแหน่ ไป ต้มปลานิลใส่ผักกะแยงเด้อ เครื่องจ้ะเครื่อง ใส่เกลือหลาย แล้วก็กระเทียมนะทุกคน กระเทียมจ้ะ ใส่ลงไปเลย แล้วก็พริกนะจ๊ะ ใส่ประมาณนี้อู้มีแต่หน่วยใหญ่ๆจ้ะ แล้วก็ลืมลืมจ้ะ ลืมหอม คือตำแหลกคักเด้อจ้ะแล้วแต่สูตรเด้อพี่น้องแล้วแต่สูตรไผ สูตรมัน ปึ๊บใส่ลงไปเลยจ้า ปึ๊บ เฮาก็มีหัวข่าจ้ะ เป็นคนมีค่า ใบบักกูดจ้า เก็บมาแต่สวนเจ้าของ หอมเด้ทุกคน หอมมากๆเลย เอาเครือบักเขือเทศใส่จ้ะ แล้วแต่ผู้ใดมักสิฝานจั่งใดเลยเด้อพี่น้อง จ้ะ ตอนน้อยตอนใหญ่แล้วแต่เลยจ้ะ เฮามักแบบนี้เฮาใส่ส่ำนี้ จ้า ใส่ลงไปเลย อืม เริ่มหอมแล้วเด้ น้ำเริ่มเดือดแล้ว น้ำเดือดแล้วจ้ะ น้ำเดือดดีแล้วเราก็เอาปลา ปลาที่เราไปใส่เบ็ดมาเมื่อกี้ ลงไปเลยจ้ะทุกคน โอ้ พอดีค่ะ น้ำกับอันนี้พอดี เดี๋ยวรอให้อันปลาสุกจักหน่อยเราก็มาปรุงรสกันเนาะจ้ะ ทีนี้ก็มาปรุงรสกันเนาะจ้ะทุกคน ปรุงรสกันด้วยน้ำปลาร้า น้ำปลาร้า ปลาแดกบ้านเราเด้อจ้ะ มักเค็มก็ใส่หลาย แต่ว่าตอนที่เราตำ ตอนที่เราตำกระเทียมไปแล้วนั่น เราก็ใส่เกลือไปนำแล้วเนาะจ้ะ อีกนิดนึง ค่อนข้างที่จะกินนัวนะคะ <laughs> อันนี้ ผงนัว ผงนัวใส่เบิดเลยจ้ะ เพราะว่ามันต้องแซ่บหลายเด้ทุกคน มันต้องแซ่บหลาย เราก็สิบ่คนมันเนาะจ้ะ เพราะว่าเดี๋ยวเนื้อปลามันสิแตก เราก็สิใส่บักนาวก่อนจ้ะ เพิ่มความเปรี้ยวโดยมะนาวจ้ะทุกคน อีกนิดนึง เดี๋ยวเรามาชิมกัน ชิมชิมชิม แป๊บ เป่าก่อนเด้อ เดี๋ยวสิลวกลิ้น เว้ย เฮ็ดครั้งแรกเด้อนี่ <laughs> สงสัยฟลุก อ่า เราถิ้มไว้สักพักแล้ว หลังจากที่เราปรุง เราก็ใส่ผักเนาะจ้ะ ผักที่เราเตรียมไว้ อันนี้ผักกะแยง เพิ่มความหอมด้วยผักกะแยง โว้ย แบบหอมเด้อจ้ะ ได้กลิ่นบ่ <laughs> แล้วก็ผักหอม ผักหอม ผักหอม จ้า เดี๋ยวรอให้ผักยุบเฮาก็สิพร้อมเสิร์ฟเลยนะทุกคน เดี๋ยวเรามาตักพร้อมเสิร์ฟกันเลยเด้อจ้ะ อุ้ยเนื้อปลา ผักกะแยงหอมหอมจ้ะ โบ หอมมากเลย อุ้ยทุกคนหอมแห้งจ้ะ นี่จ้า พร้อมเสิร์ฟเลยจ้า เดี๋ยวคลิปหน้าเราสิมาเฮ็ดอาหารหยังให้เบิ่ง ถ้าเบิ่งกันอีก จะเป็นคลิปหน้าๆเลยก็ได้